พี่ขวัญจะออกไปนาแล้วหรือจ๊ะ เดี๋ยวเย็นนี้เรียมทำกับข้าวไว้รอนะจ๊ะ รีบกลับมาล่ะ
ได้เลยจ้ะแม่ยอดดวงใจของพี่ เดี๋ยวพี่รีบไปรีบกลับนะจ๊ะ คิดถึงเมียใจจะขาดอยู่แล้ว ไม่อยากจะห่างเลย แต่ก็ต้องออกไปทำนา อยู่บ้านก็ตัดหญ้าในสวนไปนะ เดี๋ยวเย็นนี้พี่กลับมาเชยชม พี่ไปละ ตอนนี้สายแล้ว
เดี๋ยวก่อนจ้ะพี่ขวัญ เดี๋ยวเย็นนี้พี่กลับมาพี่แช่ข้าวไว้ให้ด้วยนะ เผื่อเรียมนอนหลับ
เดี๋ยวแช่ข้าวเสร็จแล้วรีบไปอาบน้ำ ป่านนี้เมียสุดที่รักคงจะนอนรอเราอยู่ในบ้าน
เบาๆ ก็ได้พี่ขวัญ เดี๋ยวบ้านพัง
Oh my God.
พี่ขวัญ วันนี้ไม่ไปนาไม่ได้เลยจ๊ะ เวลาเรียมอยู่คนเดียวเหงาๆ
ไม่ได้หรอกจ้ะน้องเรียม เพราะว่าช่วงนี้ข้าวในนาของเรากำลังเหลืองอร่าม พวกนกพวกหนูมันก็จะคอยมากัดกินข้าวในนาของเรา ทำให้ข้าวของเราเสียหาย หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวปีนี้ เดี๋ยวพี่ซื้อทองให้สักเส้น ช่วงนั้นก็คงอีกหลายเดือนแหละ ที่จะได้ฤดูทำนาอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นพี่ก็จะได้อยู่กับเรียมทั้งวันทั้งคืนเลยนะ ไม่ต้องไปไหนกันเลย
จริงหรือจ๊ะพี่ขวัญที่บอกว่าจะซื้อทองให้เรียม โอ้ เรียมดีใจมากๆ เลยจ้ะ เดี๋ยวคืนนี้เรียมจัดให้ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะจ๊ะพี่ขวัญ รีบกลับมาเร็วๆ นะจ๊ะ พี่ขวัญ ถ้าพี่ขวัญกลับมา พี่ช่วยแช่ข้าวไว้ให้เรียมเหมือนเดิมนะจ๊ะ เดี๋ยวเรียมจะนอนรอ
ได้เลยจ้ะแม่ยอดดวงใจของพี่ เดี๋ยวอาบน้ำรอปะแป้งหอมๆ ไว้รอพี่ขวัญเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเย็นๆ พี่กลับมา
โฮโฮโฮ เพื่อจะไม่ให้เป็นที่น่าสงสัย เราจึงแช่ข้าวเหมือนไอ้ขวัญมัน แช่ข้าวเรียบร้อย นี่นะวันนี้ไอ้ขวัญมันติดธุระกับลุงผู้ใหญ่ ก็เลยกลับบ้านช้า วันนี้แหละเป็นวันของเรา โฮโฮโฮ น้องเบียมคนสวยจ๊ะ เดี๋ยวพี่เชิดกำลังจะเข้าไปหาน้องเบียมแล้วนะจ๊ะ
เบาๆ จ้ะพี่ขวัญ วันนี้ไปกินอะไรมาแรงเยอะจังเลย
เอ๊ะ นี่เมียเราแช่ข้าวแล้วเหรอ แต่ทำไมเอาข้าวเปลือกมาแช่ น้องเรียมจ๊ะ พี่ขวัญกลับมาแล้ว แต่ทำไมเอาข้าวเปลือกมาแช่น้ำล่ะ
ก็พี่ขวัญนั่นแหละเป็นคนแช่ เรียมเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยนะ พี่ขวัญก็เข้ามาในบ้านแล้วนี่ แล้วกลับออกไปทำไมอีกเลยจ๊ะ
อะไรกัน พี่เพิ่งจะกลับมา พอดีพี่มีธุระกับลุงผู้ใหญ่ก็เลยกลับมาดึกหน่อย
อะไรกัน ก็พี่ขวัญเข้ามานอนอยู่กับเรียมตั้งนานสองนาน เรียมถามอะไรก็ไม่ยอมพูด อยู่ดีๆ ก็ออกไปข้างนอก
อะไรนะ มีคนเข้ามานอนกับเรียม แล้วเรียมก็ยอมนอนกับมันนี่นะ
อ้าว เรียมก็คิดว่าเป็นพี่ขวัญ เพราะว่าก่อนที่พี่ขวัญจะเข้ามาในบ้าน พี่ขวัญก็ต้องแช่ข้าวก่อนทุกครั้ง เรียมก็คิดว่าเป็นพี่ขวัญกลับมาแล้ว
วาย แล้วใครมันมาจอบหลอยเมียกูวะ ไหน มันอยู่ไหน แหม ทำเป็นเนียนนะมึง กลับมาแช่ข้าวเหมือนอย่างที่กูทำ สงสัยมันคงจะรีบจัด เลยเอาข้าวเปลือกมาแช่แทน แบบนี้มันต้องเป็นคนในหมู่บ้านนี่แหละ ไม่งั้นมันคงไม่รู้หรอกว่าเรากลับมา เราต้องมาแช่ข้าวก่อนที่จะเข้านอน อย่าให้กูเจอตัวมึงนะ บักไดแช่ข้าวเปลือกมาตีกัน